มานั่งแกะฝรั่งนะคะ แกะ ไปเก็บมาแล้วก็มานั่งแกะฝรั่งนะ มานั่ง คัดแต่งนะคะ ผลฝรั่ง สวยอะ่ะ บางลูกก็แบบสวยมาก เนี่ยสวยมากเลย น่าอร่อยมาก สด จากไร่นะคะ นี่ต้องดูลูกนี้ สดจากไร่ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดูลูกนี้สิ น่ากินมากเลยฟูฟูนะ คือคือเขาก็จะมี บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ฟูอ่ะ เคยชิมมาหลายลูกแล้วว่าอร่อยมาก กรอบหวานอร่อย วันนี้อะ ทำไปมีความสุขไปแล้วก็ลมก็เย็นๆนะลมดีมากเลย เนี่ยดูลมสิเห็นไหม อากาศดีมากขอบอก มีความสุข ที่ได้ทำงาน